สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอนตีห้าสิบนาทีครับ นอนวันละพี่น้องเอ้ยตื่นแต่ตีสองตีสาม ก็เลยลุก ออกลงมาเล่นอยุทงพี่น้อง พอดีใส่เบ็ดไว้สิบหลังพี่น้อง เงียปลาขี้เดือด เงียปลาเข็ง นี่ครับ บอกว่าว่าหลายใหญ่ห้างเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นหลังแรกกันเลย ก็ใส่นี่ข้องหมักเผาห้องนี่แหละครับ รุ่นหลังแรกหลังแรกเป็นจังใด เอ้า เบ็ดหายไปใส่แล้วพี่น้อง เบ็ดผมปักไว้นี้ เดี๋ยวนะครับหาเบ็ดก่อน เบ็ดเบ็ดหายไปใส่แล้วพี่น้อง โอ้ย เบ็ดเฮียบานี่ โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วพี่น้องเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหโอ้โห มีรุ่นพี่น้องมีรุ่น เบิ่งครับเบิ่ง เบิ่งสังเกตขั้นเบ็ดครับ ขั้นเบ็ดจมน้ำเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ บ่ได้ใส่น้ำไหหน้านะพี่น้องมาใส่น้ำหล่องน้ำคลองหมกเผา ห่วย มาลุ้นกันได้พี่น้องเด้อ เบ็ดคือจมแห้งคักแท้ เกี่ยวกับผักบุ้งครับ ว่าผมบ่ทันเห็นมา บ่รู้ว่ามัน ถือเอียงนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันจังหน่อย ใช่แล้วพี่น้อง เป็นจังไดเนาะบาดนี้เนาะ เดี๋ยวเด้อ เพิ่นเอามาพันกับ ผักบุ้งครับเบิ่งลักษณะเบ็ดพี่น้องเอ้ย เบ็ดจมน้ำเลย ผมก็บ่รู้ว่า สิตัวใหญ่หรือตัวน้อยหรือจังใดตอนนี้ยังไม่ทันเห็นตัวบานะครับ เพิ่นเอามาพันกับผักบุ้งไว้พี่น้อง เบิ่งลักษณะ เบ็ด มาลุ้นกันได้พี่น้องเด้อ บ่ได้ใส่หลายได้อพี่น้องสิบหลัง เบิ่งสิมี ลุ้นจักตัวบ่ สิได้ไปกินจักตัวบ่ ปาด เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว แต่ว่า อยู่ในน้ำครับ เกี่ยวบ่ลึกปานใดพี่น้องเลย เห็นแต่หัวแล้วเห็นแต่หัวแล้ว ผมต้องหาทางปลดผักบุ้งก่อนครับ เพราะว่าเพิ่นเกี่ยวผักบุ้งไว้ ถ้าดิ้นนี่สงสัยสิหลุดแล้วพี่น้อง เพราะว่า ผมเบิ่งเห็นอยู่ในน้ำเห็นน้ำมันใสครับ โอ้โห เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเพิ่นดึงครับเบิ่งเพิ่นดึงเพิ่นดึงเพิ่นดึงเพิ่นสู่เวทครับ เดี๋ยวนะพี่น้องเด้อ ผมต้องค่อยๆ เอาผักบุ้งออกจากเบ็ดซะก่อนเพราะว่ามันจะดึงขึ้นมาง่ายครับ มาลุ้นนำกันนะพี่น้องเด้อ ว่าสิโตใหญ่ส่ำใดครับ ปลาธรรมชาติล่ะครับแต่ว่าอยู่ในคลองมะพร้าว โอ้ พี่น้องเห็นหัวบ่นั่น เห็นบ่ครับนี่อยู่ซื่อนี่ นี่อยู่ซื่อนี่พี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมดึง ผมดึงผักบุ้งขึ้นมาก่อนครับ เพราะหน้าจะให้รุดเด้อพี่น้องเด้อ ผักบุ้งมันหลายเหลือเกิน มันหกผักบุ้งมันหกครับ แต่ว่าผมปักไปแต่ยังเบ็นเลยพี่น้องผมดึงเพิ่นดึงเบ็ดลงไปครับ โอ้ยเกี่ยวผักบุ้งคักแท้นี่ เสียงหยังล่ะพี่น้อง คือ คูฟอฟอคือจัง เสียงงูเลย ห่วย ทางไปทางมันเด้อ อย่าให้รุดเด้อปู่ย่าตาทวดเด้อ บ่มีนักกินแล้วโอ้ โอ้โอ้ ในคลองนี่เลิกพอสมควรเลยพี่น้อง เบิ่ง เดี๋ยวติดปักติดยังติดผักบุ้งอยู่ครับ ยังติดผักบุ้งอยู่ เนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้ ว้าแต่แม่นรุดนี่คือเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ใจเย็นๆนะพี่น้องเด้อ อย่าเฝ้าเบื่อเฝ้านายกัน มาลุ้นนำกันไปสักก่อน นี่ครับผมถอดเบ็ดออกมาแล้ว แต่ว่าผมกำลังสิลากปลาขึ้นมา พี่น้องเอ้ย ปลอดภัยแล้วครับช่วงปลอดภัยแล้ว นี่พี่น้องโอ้ย หมักไงเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เป็นกิโลเลยครับ โตเกียบโล เดี๋ยว เอาขึ้นมาพี่ครับ ช่วงปลอดภัยเบิ้ง เบิ้งพี่น้องเลย โอ้ได้เมนูอีกแล้วครับมื้อนี้ บ่ได้ปลาข้อใหญ่สิ แต่บ่ได้ใส่คันแท่หน้าครับ หายไปโดนโอ้ย เกาะมินอยู่ได้พี่น้องเลยแต่ว่าเพิ่นเกาะ ลักษณะเกาะนี่ครับ เกาะถือกระดูกเพิ่น เพิ่นก็เลยว่า บ่ นี่ครับมันก็เลยบ่หลุด โอ้ย เดี๋ยวผมไปเอาแนวใส่กันได้พี่น้องเด้อ แป๊บนึงครับ ผมบ่ได้เอาแนวใส่มา โอ้ยพี่น้องไอ้เบิ่งเนี่ย ตัวก็เน่า นี่ครับ ตัวเน่าไง ตอนนี้ฟ้ากำลังสีแจงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาแนวใส่กันพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ตัวบักไงครับนี่ เน่าฟุตหนึ่งหมดได้พี่น้อง โมเมนต์ธรรมดาครับ เดี๋ยวผมใส่ถุงมือก่อนครับ เพราะว่าผมปลดปากคอยามไหน มือมีแต่ บาดเบิดครับมือสอยเยี่ยมยัง โอ้ยสิบหลังนี่ก็ ถือว่าคุ้มเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับ ถือว่าคุ้มเติบอยู่ครับสิบหลัง โอ้โหโหโห อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น ต้องมาเป็นอาหารของข้าพเจ้า นี่พี่น้อง โอ้ย คักแน่เด้อพี่น้องเด้อโอ้ หลุดมือพี่น้องหลุดมือ นี่ครับ บักไงเลยพี่น้องเลย นี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งไก่คักๆเนาะพี่น้องเนาะ คักเตือนไปด้วยครับนี่ บักไงลักษณะ นี่ครับ ไงเตือนไป พอได้ต้มได้แกงได้พี่น้องเนาะ เดี๋ยว ขออนุญาตเอาใส่ อันนี้ก่อนครับ นี่พี่น้อง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยปลอดภัย หนึ่งแต้มครับ หนึ่งในสิบครับ โอ้ยอิ่มแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมือนี้ กินอิ่มเบิดเฮียนแล้วตัวนี้ เดี๋ยวไปรุ่นกันต่อครับเพราะว่าได้ยินเสียงป่าดิ้นยุงหนึ่งกัน ไปรุ่นกันต่อแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมเก็บเบ็ดก่อนครับ เดี๋ยวมาลุ้นหลังที่สองกันเลยครับ หลังที่สอง มองไหนเนาะพี่น้องเอ้ย จำ จำมองปักเบ็ด หลังที่สอง หลังที่สองมาติดพี่น้อง บ่หลอนครับ ไปลงหลังที่สามกันต่อเลยครับ โอ้ยก็เห็นปลาดินอยู่เมื่อกี้ โอ้โห หลังที่หลังที่สาม หลังที่สามก็มีรุ่นพี่น้อง อุ่นอุ่น อุ่น เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมดึงเบ็ดพี่น้อง เห็นปะเห็นดึงเบ็ดปะพี่น้อง หลังที่สามครับ ป๊อดครับใหญ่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  ใหญ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ไปเบิ้งครับเดี๋ยวผมเสียเบิ้งเด้อ ว่ามันปลาอีหยัง หลังที่สามหลังที่สาม โอ้ยปลาดุกพี่น้องเอ้ย ปลาดุกบักใหญ่เลย นี่ครับ หลังที่สามหลังที่สาม โอ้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  มึงครับพี่น้อง บักไงบักไงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมก็จะดึงขึ้นมาแล้วเด้อครับ ยานเพิ่นหลุด นะครับ พี่น้องเห็นมั้ยเนาะ ครับ ดึงขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห บักไงพี่น้องบักไง เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องดีๆกันครับ ผมก็สิปลดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็น นี่ครับ ปลาดุก ปลาดุกบักไงครับพี่น้องเอ้ย นี่ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย คัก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  นี่ครับ เดี๋ยวผมปลดก่อนครับ นี่เสียงปลาตัวได้ด้วยพี่น้อง ลักษณะ นี่ก็คือว่า นี่ครับ ผมแหงบ่ชำนาญในการปลดปลาดุกอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ บักไงเลยพี่น้องเลยเกือบซ้ำแขนผมเลย นี่ครับ คักเติบอยู่เด้อพี่น้อง นี่เสียงยังเนาะพี่น้องเลย เดี๋ยวสิปลดปลาดุกกันนะครับ เบอร์สิบแปดทำงานแล้วครับ เบ็ดเบ็ดเบอร์สิบแปดทำงาน โอ้ยปัก เข้าตาเลยพี่น้องเลย นี่ครับ บักไง นี่ครับ ปลาดุก ปลาดุกหน้าที่พี่น้องเลยปลาดุกธรรมศาสตร์ โอ้ย อย่าให้บาปด้วยพี่น้องเนาะ อย่าว่าบาปด้วยพี่น้องเด้อ หาอยู่หากิน วิถีอีสานเฮาเนาะครับ รุ่นเด้อ เดี๋ยวไปรุ่นกันต่อครับเดี๋ยวผมเก็บขออนุญาตเก็บปลาดุกตัวนี้เนาะครับเนาะ เพราะว่า ได้ยินเสียงตบเต็บตบเต็บอยู่พี่น้อง อ่าเรียบร้อยครับปลอดภัย บ่ปักมือสองแต้มครับ สองแต้มยามาสามหลัง หลังแรกติดปลาคอ หลังแรกติดปลาคอหลังสอง หลังสองบอลอนครับ หลังสาม ปลาดุกครับ ปลอดภัยแล้วพี่น้องเลย ฟ้าก็เริ่มแจ้งออกแล้ว ตื่นเต้นได้พี่น้อง นี่ครับเบ็ด เบ็ดเบอร์สิบแปด ที่ผมเคยบอกสู่ฟังแล้วครับว่า ย่ามตีกับ ติดบักไงเลยนะครับแต่เบอร์เบ็ดเบอร์ใหญ่ห้อง ไป ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง กล้องอาจสิบ่ มุมกล้องอาจสิบ่ดีบ่นี่เด้อพี่น้องเด้อ มือใหม่ทำคลิปครับพี่น้อง มือใหม่เฮ็ด หัดถ่ายคลิปถ่ายหยัง เฮ็ดบ่เป็นนะพี่น้องหลังนี้โอ้หลังนี้ หลังนี้บ่หลอนครับแต่ว่าปลาค้างฟ้าอยู่เดี๋ยว จังสิกลับมาเก็บครับ มือใหม่ทำคลิป อย่าเฝ้าเบื่อเฝ้านายกันเด้อพี่น้องเด้อ พยายาม พยายามกะ เรียนรู้พยายาม เฮ็ดให้มันออกมาให้พี่น้องได้ ก็อยากให้พี่น้อง เบิ่งนะครับวิถีชีวิตวิถีอีสานเฮาหลังนี้ร้อนครับ เดี๋ยวผมสิย่างกลับมาเก็บ อีกเทื่อนึงครับ เพราะว่า มันอยู่ใกล้บ้านครับเฮ็ดอยู่ใกล้ๆบ้านเฮาอยู่หน้าเฮานี่แหละ ฟ้าก็เริ่มแจ้งออกแล้วครับ หลังนี้หลังนี้บ่ร้อนพี่น้อง บ่ร้อนก็ฆ่าไว้นี่ก่อน นี่เนี่ยปลากระเดือดพี่น้อง ปลากระเดือดหรือปลากระดีนี่แหละ โอ้มื้อนี้อุ่นใจแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ได้สองตัวนี่ก็ได้ปลาดุกกับได้ ปลาคอ อันนี้ก็บ่ร้อนพี่น้อง อันนี้ก็บ่ร้อนครับ ตัวนี้บ่ร้อนลอยน้ำเป็นวิ่งวิ่งอยู่ ปลาขี้เดือด หลังนี้ร้อนพี่น้อง เบ็ดข้างฟ้าอยู่ แล้วแต่ผมมีเงียผมก็สิมาเสียบไว้ต่อครับ หมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวย่างมาเบิ่ง <coughs> ตั้งนี้อีกเทื่อนึงครับ ฝ่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศในมื้อเช้าเฮา บรรยากาศเช้าเช้า โอ้ปลาคอน้อยพี่น้อง ของน้ำลงนี่ ผมบ่มีแนวตักพี่น้อง ของมันเป็นท่อครับ มันเป็นท่อแต่ว่า นี่ครับ ท่อมองน้ำไหลลง เดี๋ยวผมผมเห็นปลาคอน้อยอยู่ ผมสิลองมึงได้ครับเด้อ เพิ่นอยากบืน เพิ่นอยากบืนนะพี่น้อง ท่านบอกพี่น้องเลย แต่ว่าป่ายังไม่ทอน หลายได้พี่น้องเดี๋ยวผมสิไปเอา เดี๋ยวแนวตรงเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาแล้วพี่น้อง <coughs> ได้ <coughs> ได้มาแล้วครับ แนวตักปลานี่ครับ ผมก็เดียว ตักอยู่ในท่อเนาะครับ ผมจะงัดท่อขึ้น เราจะปล่อยน้ำครับ ปล่อยน้ำทางป่าออกครับ ผมก็ไม่รู้ว่าปลาอย่างแน่นะพี่น้องเลย เป็นปลากระเดิดพี่น้อง ปลากระเดิดปลาเข็งเนี่ยครับ ลูกเงี้ยครับเอาไว้เฮ็ดเงี้ย นะครับ โอ้ส่วนมากปลาขาวพี่น้อง ปลาขาวปลากระเดิด ก็พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดเงี้ยต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ในปลา ขาวปลากระเดือดแล้วครับ ก็สรุปแล้วก็คือว่าเบ็ดสิบหลังเนาะพี่น้อง เบ็ดสิบหลังได้ ได้ได้ปลาสองตัว ก็ถือว่า โอเคครับ เป็นที่น่าพอใจ นะครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้เนาะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ